ณ โอกาสบัดนี้ บรรดา มนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้เป็นผู้รักษาศีลอันบริสุทธิ์ เป็นศีลแห่งอริยะ เป็นศีลแห่งการต่อสู้อาสวะกิเลส เป็นศีลที่บรรดามนุษย์ทั่วไปนั้น จะได้กระทำด้วยความยากลำบาก เพราะเป็นการฝืนธรรมชาติ รวมทั้งบรรดามนุษย์ที่ได้มีจิตเมตตามาร่วมกันน้อมถวายสังฆทานภัตตาหารของบริวารทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ และบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ที่ได้ปรารถนาที่จะได้ร่วมพิธีกรรมในการถวายทาน รวมแล้วเป็นสรรพสัตว์ผู้ประเสริฐ เป็นสรรพสัตว์ผู้มีบุญญาธิการ เพราะได้เกิดมาเป็นคน เพราะได้เกิดมาอยู่ในประเทศอันประเสริฐ ได้เกิดมาแล้วมีพระพุทธศาสนาคำสั่งสอนอันบริสุทธิ์ อันเป็นแสงสว่างที่ทำให้สัตว์โลกนั้นได้พิจารณาได้ตื่นได้เรียนรู้และได้ใช้ประโยชน์จากการดำเนินชีวิต เป็นไปเพื่อความผาสุกทั้งทางโลกและทางธรรม และในที่สุดก็เป็นผู้ได้สร้างบุญบารมีให้กับตนเอง เพื่อที่จะเปลี่ยนสถานะของตนเองจากปุถุชน ไปเป็นอริยบุคคล ซึ่งเป็นความประเสริฐ เป็นความสูงสุดที่พระพุทธเจ้าและอริยสาวกทั้งหลายทั้งปวง ก็ได้เดินทางมาด้วยเส้นทางเช่นนี้ เพราะพระพุทธเจ้านั้นก็ได้ให้บรรดามนุษย์ทั้งหลายให้เกิดความเมตตา ให้มีความปรารถนาดี ให้มีการแบ่งปัน ให้มีการจาคะ ให้มีการเสียสละ ไม่ยึดมั่น ไม่ยึดติดในทรัพย์สินข้าวของจนขาด <coughs> ความเมตตา นั่นก็เป็นการสร้างกุศล เป็นการสร้างสติปัญญาสัจธรรมให้กับตนเองว่า เรานั้นก็ควรจะต้องปฏิบัติหน้าที่ในหน้าที่การงานให้ดีที่สุด เมื่อเราได้ผลประโยชน์จากการทำมาหากิน ได้มีทรัพย์มีสิน เราก็ควรที่จะได้แบ่งปัน ในการแบ่งปันนั้นแท้ที่จริงแล้วก็คือการประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะเป็นการทำลายอัตตาตัวตน เป็นการทำลายการตระหนี่ถี่เหนียว การยึดมั่นถือมั่น บุคคลที่ไม่แบ่งปันนั้นก็เป็นเพราะคาดและเข้าใจว่าตัวเองนั้นมีความมั่นคงถาวร มีความรักตัวเอง เมื่อรักตัวเองแล้วก็จึงหวงจึงแหน เมื่อหวงแหนแล้วก็จึงไม่อยากแบ่งปัน เพราะตัวว่ากลัวว่าตัวเองจะลำบาก กลัวว่าตัวเองจะขัดสนกลัวว่าตัวเองนั้นจะอยู่ในฐานะที่ทุกข์ <coughs> ขาด เงินขาดทองขาดปัจจัยที่จะดำรงชีวิตแท้ที่จริงแล้วมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่มาอยู่บนโลกใบนี้ที่อุดมสมบูรณ์ในชีวิตของตนเองก็เกิดจากบุญบารมีที่ได้ทำมาในอดีตรวมกระทั่งถึงเป็นผู้ที่ได้เคยสร้างกุศลมีการเผื่อแผ่มีการ <coughs> แบ่งปันนั่นก็จึงทำให้ชีวิตไม่ขัดสนไม่เป็นผู้ยากลำบากแตกต่างจากบุคคลที่ไม่ได้เคยแบ่งปันไม่ได้มีจิตใจที่จะให้ความช่วยเหลือผู้อื่นบุคคลประเภทนี้เมื่อกลับมาเกิดเป็นคนแล้วก็จะขัดสนจะมีแต่ความยากลำบาก เพราะกฎแห่งกรรมจะตามตัวบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ที่ได้กระทำในสิ่งที่ช่วยเหลือผู้อื่นนั้นเช่นทานก็จะมีผลแห่งความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ก็จะมีแต่ความผาสุกมีแต่ความ <coughs> เจริญนี่ก็เป็นสิ่งที่สามารถเห็นได้บนโลกใบนี้หลายคนที่เราเห็นทำไมเขาถึงมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสมีแต่คนเคารพศรัทธามีแต่คนให้ความนับถือมีแต่คน <coughs> ให้ความช่วยเหลือนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาทั้งหลายทั้งปวงได้กระทำในสิ่งนี้มาในอดีตชาติและเมื่อได้กลับมาเกิดหรือได้มาอยู่ในภพภูมิที่ เรา จะต้องมาดำเนินชีวิตสิ่งที่ได้กระทำนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเราเป็นเหมือนเงาตามตัวดังนั้นพระพุทธเจ้าได้ประกาศศาสนา ให้กับบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้อยู่กันด้วยความเมตตาความเมตตานั้นคือความปรารถนาดีถึงจะทำได้หรือทำไม่ได้ก็ควรจะมีเมตตาในจิตใจให้เห็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายนั้นเป็นบุคคลที่น่าสงสารเหมือนกับเราที่เราจะต้องหนีดิ้นรนที่จะหาทางพ้นจากความทุกข์ยากลำบากจากความหิวจากความเจ็บป่วยและจากการเดือดร้อนไม่ว่าจากภายนอกและภายในนี่ก็เป็นสิ่งที่บรรดาถ้ามนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้มีน้ำใจเป็นผู้มีจิตใจอันเมตตาโลกใบนี้สังคมก็จะเกิดความร่มเย็นแต่หากขาดซึ่งความเมตตาแล้วบรรดาสรรพสัตว์ก็จะเป็นผู้เบียดเบียนกันเมื่อเบียดเบียนกันแล้วก็จะมีความยากลำบากในที่สุดก็จะเกิดการโกรธแค้นเกิดการอาฆาตพยาบาทเพราะเราทั้งหลายไปเบียดเบียนเขาเขาก็จะต้องมีความรู้สึกที่ไม่พอใจและรวมถึงความรู้สึกแห่งการโกรธแค้นและอยากจะต้อง ทดแทนหรืออยากจะต้องทำลายเป็นการตอบแทนในสิ่งที่ตนเองได้ถูกกระทำมานี่ก็เป็นกฎแห่งกรรมบัดนี้เราทั้งหลายได้มาอยู่ในศาสนาอันประเสริฐ ศาสนาพุทธนี้ไม่ได้เป็นลัทธิไม่ได้เป็นความเชื่อไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นและเป็นความงมงายศาสนาพุทธแท้ที่จริงแล้วก็เป็นสัจธรรมที่มีอยู่แล้วในจักรวาลพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นั้นไม่ได้เอาความรู้ของตนเองมา ที่จะมาเพิ่มมาเติมหรือมาเป็นผู้ประกาศแต่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์นั้นเป็นผู้ตรัสรู้ตรัสรู้ก็คือทำความเข้าใจทำความรู้แจ้งทำในสิ่งต่างๆที่มีอยู่แล้วให้เกิดความชัดเจนการตรัสรู้ก็คือการรู้สิ่งในที่เป็นสัจธรรมที่มีอยู่แล้วพระพุทธเจ้ามีมาหลายๆพระองค์มากมายมหาศาลต่างองค์ก็ต่างที่จะบำเพ็ญเพียรเพื่อความรู้เมื่อมีความรู้รู้ในสิ่งที่มีอยู่แล้วและในสิ่งที่มีอยู่แล้วนั้นจะมีประโยชน์ก็จึงได้นำมาเป่าประกาศดังนั้นพระพุทธเจ้ามีแล้วในอดีตและจะต้องมีในอนาคตเพราะธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งประเสริฐหากเราเข้าใจหากเราเรียนรู้หากเราเห็นความสำคัญก็จะทำให้เราพ้นจากทุกข์แต่บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงสัจธรรมได้ไม่สามารถเข้าถึงความเป็นจริงได้ก็จึงเป็นผู้มีการกระทำที่ผิดหลงผิดพูดผิดคิดผิดทำผิดก็เป็นการสร้างเวรสร้างกรรมสร้างภพสร้างชาติก็จึงมีแต่ความเดือดร้อนเราก็จึงเป็นผู้จะต้องแสวงหาแสงสว่างปัญญาบัดนี้พระพุทธเจ้าได้ประกาศศาสนาประกาศสัจธรรมตามความเป็นจริงให้เรานั้นได้ระลึกถึงให้เรานั้นได้ไตร่ตรองได้พิจารณาไม่ได้ให้เราเชื่อโดยขาดการพิจารณาขาดการวิเคราะห์พระพุทธองค์นั้นได้พูดในสิ่งที่มีอยู่ในตัวเราทั้งสิ้นเช่นความทุกข์ก็ไม่ได้เกิดที่ไหนไม่ได้มี สิ่งอื่นสิ่งใดนั้นที่จะมาเบียดเบียนเราได้นอกจากความทุกข์ที่อยู่ในใจเราหากเรามีความทุกข์ไม่สามารถใช้ปัญญาในการดับความทุกข์ได้ความทุกข์นั้นก็จะติดตามหลอกหลอนเราให้เกิดความยากลำบากทรมานมีแต่ความวิตกกังวลหากเราใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงเราก็จะรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วทุกข์ก็เกิดจากการที่เราได้กระทำผิดได้กระทำในสิ่งที่ทำให้เป็นวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเมื่อมีวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดสิ่งที่ตามมาก็คือการเปลี่ยนแปลงคือความไม่เที่ยงความตั้งอยู่ไม่ได้และก็การควบคุมบังคับบัญชาไม่ได้สูญสลายหายไปนี่ก็เป็นสิ่งที่บรรดามนุษย์ได้เข้าใจไม่ถ่องแท้ก็จึงกลายเป็นความยึดมั่นถือมั่นเราได้มาอยู่ในพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาก็ไม่ได้มีอะไรมากมายมีแต่ให้เรายอมรับความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นสิ่งสมมุติบัดนี้เราก็ได้มาเป็นผู้บำเพ็ญเพียรถือเป็นผู้ที่ได้รักษาพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไปถึงจะเป็นเวลาอันน้อยนิดหนึ่งวันหนึ่งคืนก็ได้เป็นผู้กำจัดกิเลสได้เป็นผู้อยู่ในความสงบได้เป็นผู้อยู่ในการบำเพ็ญเพียรเราได้ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกประการเป็นผู้มีศีลเป็นผู้มีสมาธิเป็นผู้มีปัญญานั่นคืออุดมการณ์นั่นคือข้อปฏิบัติอันสูงสุดที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้บอกกับบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย หากพวกเธอทั้งหลายปรารถนาที่จะพัฒนาตนเองให้พ้นทุกข์ให้เป็นผู้ประสบแต่ความสุขก็จงเป็นผู้มีศีลมีสมาธิมีปัญญาบัดนี้เราก็ถือเป็นบุคคลได้แสดงตัวแสดงตนได้แสดงสัญลักษณ์ให้รับรู้ว่าพระพุทธศาสนายังมีอยู่ในชาตินี้ยังมีอยู่ใน <coughs> ช่วงเวลานี้เพราะมีบุคคลได้กระพฤติปฏิบัติตามเราทั้งหลายหากเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีปัญญาและเป็นผู้มีความยุติธรรมก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าขณะนี้ที่เรานั้นเป็นเหมือนนักบวชเป็นเหมือนภิกษุเป็นเหมือนภิกษุณีเรานั้นได้ตัดเรื่องราวออกจากทางโลกเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใครเราอยู่กับความสงบเราอยู่กับการที่ใช้ชีวิตแบบพอเพียงแท้ที่จริงแล้ว ก็เป็นชีวิตที่ทำให้เกิดความผาสุกไม่ต้องมีภาระอะไรมากมาย ไม่ต้องมีความวิตกกังวลไม่ต้องมีสิ่งที่มาผูกพันผูกมัดซึ่งบรรดามนุษย์ไม่สามารถที่จะเป็นอิสระได้หากเราอยู่บ้านเราก็จะกังวลคนในบ้านเข้าของหน้าที่การงานรวมทั้งถึงสังคมการดำเนินชีวิตเป็นไปด้วยความขวนขวายเป็นไปด้วยความยากลำบากเป็นไปด้วยความกระตือรือร้นทุกข์ทรมานซึ่งก็เป็นอุปนิสัยที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นกันอยู่เมื่อมาเทียบกับบรรดาผู้ที่อยู่กับความสงบอยู่กับความบริสุทธิ์อยู่กับการตัดพันธะทั้งหลายทั้งปวงออกไปแท้ที่จริงแล้วความสุขก็เกิดขึ้นหากเราได้มีปัญญาที่พิจารณาตามจริงถ้าชีวิตเราไม่ต้องมีภาระไม่ต้องมีพันธะไม่ต้องมีอะไรที่จะต้องคอยระมัดระวังไม่ต้องมีอะไรที่จะมาผูกมัดทำให้เราเกิดความยากลำบากใจก็เป็นความสุขเป็นความสบายเป็นอิสระอันสูงสุดก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะพิจารณาได้ว่าแท้ที่จริงแล้วความสุขทั้งหมดในโลกใบนี้ก็คือจิตใจที่เป็นอิสระไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องคอยห่วงไม่ต้องคอยขวนขวายหาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาใส่ตัวจน ขาดความ <coughs> เป็นธรรมรวมกระทั่งถึงไม่ต้องโกรธไม่ต้องแค้นจากการสูญเสียหรือจากการผิดหวังใดๆทั้งสิ้นเพราะการประพฤติปฏิบัติเป็นไปเพื่อความไม่หวังเป็นไปเพื่อความยอมรับความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็มีหน้าที่ที่เขาจะต้องแสดงตัวแสดงตนก็คือทุกอย่างเป็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปบัดนี้ถ้าเราเป็นผู้อยู่ในความสงบพิจารณาว่าถ้าความสงบนี้ที่เราได้ สัมผัสที่เราได้เกี่ยวข้องนั้นเมื่อเทียบกับความทุกข์ยากลำบากดิ้นรนกระเสือกกระสนกับค้างคาที่เป็นฆราวาสก็จะมีความแตกต่างกันหากความสุขและเรามีปัญญาสามารถที่จะนำสิ่งที่ได้ประพฤติปฏิบัตินี้ย้อนกลับเข้ามาหาตนเองว่าเรานั้นต้องการอะไรกันแน่หากเราต้องการความสุขก็ความเป็นอิสระที่ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ต้องไปหลงไหลเพลิดเพลินกับสิ่งที่เกินความจำเป็น จะมา <coughs> ครอบงำบรรดามนุษย์ทั้งหลายไม่ว่าจะการดูที่เกินจากความจำเป็น เกิน <coughs> จากความต้องการและการดมการฟังการกินการสัมผัสใดๆทั้งสิ้นเป็นไปเพื่อภาระต้องดิ้นรนขวนขวายหาไม่จบไม่สิ้นหากเราเป็นผู้พอเพียงอาหารพอเพียง <coughs> ข้าวปลาอาหารอยู่เรียกว่าสัปปายะที่อยู่ที่อาศัยพอเพียงไม่ต้องกังวลไม่ต้องวิตกไม่ต้องคอยที่จะ <coughs> พัฒนาหรือไม่ต้องคอยที่จะตกแต่งให้เกิดความยุ่งยากลำบากเราเป็นผู้อยู่ง่ายนอนง่ายเราเป็นผู้มีอิสระอยากทำอะไรให้เป็นสิ่งแห่งความสงบก็สามารถทำได้นี่ก็เป็นความสุขเหมือนกับบรรดาภิกษุสงฆ์ในสมัยพุทธกาลเขาก็มีบ้านมีเรือนมีพระราชวังกันมีทรัพย์สินสมบัติมีครอบครัวกันเขาก็อยู่กับความทุกข์ยากลำบากโดยที่เขาไม่รู้ว่ามีแต่ความเร่าร้อนมีแต่ความวุ่นวายแต่เมื่อเขาได้ออกมาตามประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็รู้ความจริงว่าแท้ที่จริงแล้วความเป็นอิสระนี้เป็นความสุขเป็นความไม่เบียดเบียนเป็นการทำให้จิตใจผ่องใสเบิกบานและเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อันสูงสุดเพราะถึงเราจะควบคุมเราจะเป็นผู้รับผิดชอบใดๆเราจะเป็นผู้ขนขวายปกปักรักษาใดๆของทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราจะเกี่ยวข้องหรือที่เราเกี่ยวข้องอยู่แล้วก็จะเป็นผู้ที่แยกย้ายและจากกันไปไม่ว่าจะเป็นข้าวของผู้คนและสิ่งต่างๆที่มนุษย์ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของสำคัญไม่ว่าจะเป็นเกียรติยศชื่อเสียงหรือจะเป็นสิ่งที่จับต้องได้อันมีเงินทองรวมทั้งถึงทรัพย์สินบ้านเรือนผู้คนสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มนุษย์พากันหวงกันแหนในที่สุดวาระอันสุดท้ายเกิดขึ้นก็คือความตายเมื่อความตายแล้วทุกคนก็จะไม่ได้อะไรติดตัวไปเลยไม่ได้มีสิ่งใดที่จะเอาไปช่วยเหลือในอนาคตในโลกของวิญญาณได้เลยมีแต่ความวิตกกังวลเช่นบางคนนั้นได้หวงได้ห่วงข้าวของไม่ว่าจะเป็นถ้วยชาม ไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามแก้วแหวนเงินทองไม่ว่าจะเป็นของมรดกตกทอดที่มีค่าใดๆก็ตามพากันฝังจิตฝังใจว่าเป็นของหวงของที่หามาด้วยความยากลำบากตายไปแล้วก็ไปไหนไม่ได้ก็จะต้องเป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่เฝ้าข้าวของนั้นเกิดความทุกข์ยากลำบากทั้งที่โลกกว้างนั้นมีความเป็นอิสระมีความสุขและมีความสบายมากกว่าแต่ก็ถูกจองจำด้วยความยึดมั่นถือมั่นเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นถ้าเป็นผู้รู้ตามความเป็นจริงว่าบรรดาอริยบุคคลทั้งหลายก็มีทรัพย์สินเงินทองก็มีข้าทาสบริวารก็มีเกียรติยศชื่อเสียงมากมายแต่เขาก็พากันที่จะละกากันที่จะวางเพื่อจะค้นหาสัจธรรมในที่สุดเขาก็ไม่เป็นผู้เร่าร้อนไม่เป็นผู้เดือดร้อนไม่เป็นผู้ทุกข์ทรมานเขาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างจนเปลี่ยนฐานะของตนเองจากปุถุชนเป็นอริยบุคคลเป็นบุคคลอันประเสริฐชนะแล้วซึ่งกิเลสเป็นผู้ไม่เร่าร้อนเป็นผู้ไม่โกรธเป็นผู้ไม่โลภเป็นผู้ไม่หลง เป็นบุคคลที่บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายจะเป็นผู้ให้ความเคารพศรัทธาจะเป็นผู้ที่ให้ <coughs> ความนับถือเพราะบรรดาสิ่งต่างๆที่สำคัญที่สุดก็คือความเป็นอิสระพ้นจากกองกิเลสพ้นจากอำนาจแห่งการยึดมั่นถือมั่นพ้นจากสิ่งที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังวิ่งไขว่คว้าที่จะกอบโกยเข้ามาสู่ตัวในที่สุดก็กลายเป็นเครื่องกักขังทำให้ต้องติดภพติดชาติมากมายมหาศาลเมื่อได้มีภพมีชาติก็จะต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายมาพลัดพรากผิดหวังรวมกระทั่งถึงเราทำผิดทำพลาดจะต้องไปอยู่ในอบายภูมิเช่นไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกวนเวียนอยู่กับความทุกข์ยากลำบากสิ่งนี้ก็จึงเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าและอริยสาวกทั้งหลายพากันปฏิเสธเห็นว่าเรานั้นไม่ควรที่จะต้องทุกข์ยากลำบากอย่างนั้นอีกต่อไปหากเรามีความรู้ความเข้าใจบริหารจัดการชีวิตความคิดและการเป็นอยู่ให้พอเพียงโดยเอาธรรมะที่เรียกว่าเป็นเครื่องที่ทำให้เรานั้นถอดถอนออกจากการยึดมั่นถือมั่นได้ก็ตรงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาจะยื้อแย่งจะไปกอบโกยมาเท่าไหร่ในที่สุดก็จะตั้งอยู่ไม่ได้มีความเสื่อมเป็นธรรมดาและจะต้องดับสลายสูญหายไปเป็นธรรมดาซึ่งเราก็เคยได้ยินมาตลอดแต่เราไม่เข้าใจเราไม่มีโอกาสทำความสงบเราไม่เห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆที่ <coughs> พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนบัดนี้เราได้มีโอกาสมาประพฤติปฏิบัติอย่างน้อยๆก็เคยได้ฟังอย่างน้อยๆก็เคยได้คิดถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นก็ถือเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เพราะบุคคลใดก็ตามหากไม่มีสัจธรรมใดๆเลยที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนอยู่ในจิตใจบุคคลผู้นี้บุคคลพวกนั้นก็จะกลายเป็นผู้ต้องออกจากแนวทางแห่งการพ้นทุกข์เหมือนกับบรรดาผู้ที่อยู่ต่างศาสนาไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดเป็นสิ่งอันประเสริฐสิ่งใดอันเป็นสิ่งที่จะทำให้ตัวเองนั้นพ้นจากความยากลำบากทุกข์ทรมานและก็เป็นสิ่งใดที่ <coughs> บรรดาสรรพสัตว์ผู้สูงส่งนั้นพากันประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เกิดความมั่นคงอย่างตลอดกาลและตลอดไปบัดนี้เราได้เป็นผู้อยู่ในพระพุทธศาสนาได้ถือเป็นผู้ที่รักษาและสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไปก็ขอให้ได้จดได้จำว่าหากชีวิตใดๆก็ตามที่ยังมีอยู่ทั้งในชาตินี้ชาติไหนก็ตามหากเป็นผู้ <coughs> มีโอกาสก็ควรที่จะสละเวลาเพื่อจะค้นหาความเป็นจริงด้วยการทำตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนคือรักษาศีลทำสมาธิเจริญปัญญาในที่สุดบุคคลที่ได้ทำตามคำสั่งสอนจะไม่มีวันตกตามจะไม่มีวันเดือดร้อนจะไม่มีวันเสียหายจะไม่มีวันทุกข์ทรมานเพราะพระพุทธเจ้าได้ให้ยาอันประเสริฐเป็นธรรมโอสถหากผู้ใดก็ตามสนใจใส่ใจผู้นั้นก็จะเป็นผู้ที่บูชาพระพุทธเจ้าอันสูงสุดบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวง ก็ได้รู้แนวทางก็ได้รู้วิธีทางก็เหลือแต่ว่าจะนำสิ่งต่างๆที่เราได้รู้ได้เกี่ยวข้องนั้นไปพัฒนาต่อยอดจนกระทั่งเป็นผลสำเร็จก็จะเป็นประโยชน์ก็จะเป็นความประเสริฐที่ได้ตั้งใจว่าจะมาเกิดบนโลกใบนี้แล้วก็จะขอทำลายกิเลสขอทำให้ตัวเองนั้นพ้นทุกข์ขอทำให้ตัวเองนั้นได้บรรลุธรรมอันสูงสุดก็จึงเป็นการเตือนสติก็จึงเป็นการต่อยอดก็จึงเป็นการสร้างแนวทางให้ตนเองนั้นพ้นจากความยากลำบากบุญกุศลแห่งที่ได้กระทำมาของบรรดาผู้ถือศีลทำสมาธิปัญญาเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เป็นบุญอันมากมายมหาศาลเป็นบุญที่สำคัญที่ดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงนั้นปรารถนาที่จะขอร่วมบุญปรารถนาที่จะได้รับผลบุญเพราะไม่มีอะไรจะสำคัญเท่ากับการมีปัญญาที่รู้ว่ากิเลสทั้งหลายทั้งปวงนั้นกำลังครอบงำกำลังผูกมัดอยู่ใครก็ตามที่ตัดกิเลสได้บุคคลผู้นั้นเป็นบุคคลมีบุญบุคคลผู้นั้นเป็นบุคคลอันประเสริฐดวงวิญญาณทั้งหลายปรารถนาจะได้บุญจากคนไม่มีกิเลสคนไม่มีกิเลสเป็นคนที่ สร้างพลังงานอันสูงสุดผลการปลดเปลื้องความทุกข์ยากลำบากของดวงวิญญาณก็จึงเป็นสิ่งที่เขาทั้งหลายก็พยายามสื่อสารติดต่อติดตามและขอความช่วยเหลือหากเราไม่คิดเข้าวัดเข้าวาไม่คิดรักษาศีลไม่เจริญภาวนาไม่เป็นผู้สติเจริญสติปัญญาเขาก็ไม่อยากยุ่งกับเราก็ไม่มาแฝงไม่มาสื่อสารไม่มาสัมผัสใดๆทั้งสิ้นเป็นเพราะว่าไม่มีประโยชน์ใดๆเพราะเราไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลหากเราเข้าวัดเข้าวาไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษไม่ว่าจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายครูบาอาจารย์ดวงวิญญาณใดๆที่รู้จักกันก็จะขอพึ่งพาความสว่างไสวพึ่งพาบุญบารมีของผู้บำเพ็ญเพียรดังนั้นจงได้รับรู้ว่าตัวเองเป็นผู้มีคุณค่าเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ที่มีความหมายต่อดวงวิญญาณก็จงทำประโยชน์ให้กับตนเองและบรรดาเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายให้ได้ประโยชน์อันสูงสุดบัดนี้อานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้กระทำก็จะได้เป็นประโยชน์ในปัจจุบันและในอนาคตเพราะอำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ได้โปรดเมตตาประทานพร ให้บรรดามนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงผู้ใดก็ตามที่มีทุกข์อยู่มีความอึดอัดคับแค้นมีความทรมานมีความเจ็บปวดมีความหิวกระหายมีความทุรนทุรายมีความทุกข์กายทุกข์ใจมีอวิชชาสิ่งมงคลคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไรกาและกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอุปสรรคในชีวิตที่อยู่ที่เป็นอยู่ในเวลานี้ขอให้มาลายหายไปยุติลงให้หมดลงให้จบลงถูกถอดถอนออกให้หมดให้สิ้นที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นของหลายมีแต่ความสุขความเจริญอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สุขภาพพระมัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกทุกๆประการในหน้าที่การงานและครอบครัวพร้อมด้วยบุญด้วยกุศลด้วยเงินด้วยทองด้วยเกียรติยศชื่อเสียงท่านทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมขอให้เป็นผู้มีสติมีปัญญาญาณมีดวงตามประเสริฐได้กำจัดอาสวะกิเลสได้ปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาด ตลอดไปเป็นผู้ไม่ต้องไปเกิดใน ภพภูมิที่ตกต่ำเช่นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ได้ปิดประตูอย่างเด็ดขาดได้เป็นผู้เข้าถึงหนทางแห่งการพ้นทุกข์เข้าสู่มรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด